โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เนี่ยพี่จะมาเอาปืนพก ไปเล่นในโหมด สี่ วี สี่ นะ คือ มันน่าจะมันมากเลยอะเกมจะเป็นยังไงก็ ไปดูกันเลยนะครับ ปืนพกนะ
แบบค่ะประมาณสองสองถึงหนึ่งนะ
ไม่อันนี้ซื้อปืนพกได้เลยเพราะว่ามันเป็นปืนพก
สองที่สองสั้นนะ สองสั้นเล่นได้ไหมพี่สองสั้นอ่ะ
ได้ได้ได้ แต่อามเล่น Desert นะ ปาปืนพก
ตายไป
เกมนี้ยังธรรมดาอยู่นะแต่เกมตัดไปอาจจะไม่
อาจจะ ว่าเราถ้ามีสองถ้ามีสองผมก็อ่าน
เอ้ยแต่มันเจอไม่ค่อยตึงนะ อุ้ย เฮ้ย
ลงสารเลย
ไม่ใช่แล้วเป็น <laughs> เป็นคนที่สามของช่องแล้วล่ะ เฮ้ยแล้วเพื่อนตึงด้วยไง
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่พี่เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้คุณเกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่แต่เราเล่นปืนพกไง
พี่เมื่อกี้พี่เป็นอะไรเหรอครับคุณเป็นอะไรเหรอครับ คุณกับ
<laughs> ไม่ไม่มันผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย
ภาพทางเทคนิค
เพื่อนเพื่อนจะงงยังว่าทำไมเราถือปืนพกเนี่ย
เขาเขาจะมาแบกเราอะ
จะสู้ไหวไหมเนี่ยถ้าเกิดปืนพกสู้ไหวก็เล่นปืนพกเลยนะเฮ้ยแต่มันแต่แต่มันเล่นไกลอะยิงไม่ได้อะ
ถ้าผมงานเลยพี่
แล้วมันอยู่มันอยู่ไกลมากเลยอะเล่นไงวะเนี่ย
มันเล่นแต่ผมเล่นใจไม่ได้ไม่มีปืน น้องบ่าว
ไม่แต่เดี๋ยวเกมสุดท้ายเราก็มีปืนแล้วไงแต่มันอยู่ไกลอะพี่ยิงไม่ได้เนี่ย ดูดิ
ตอนเราต้องวงสุดท้ายพี่รอวงก่อนรอวง
ใช่ใช่ แต่มันนั่งทำอะไรในน้ำปะ
นั่งสั่งอะไรวะนั่นอ่ะ
เออ อุ้ย ซ้ำก่อนเลย อุ้ยแล้วตึงด้วยไง
อุ้ย
เอ้า
เฮ้ยพี่
เฮ้ยปืนปืนพกลากหัวสองตัวเลย
แต่เขา ต้องต่อยเขาสามก่อนไม่ใช่หรอ
เออขนาดขนาดเล่นปืนพกแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่
เราต้องเล่นแบบ
พี่
อะไรอะ
พี่ดูพี่เต้พี่ดูเขาไม่บอก
เฮ้ยเฮ้ยมีคนโกงมีคนโกง
สองควงแล้วก็ดีเซิร์ตเห็นไหมพี่
เออเออมีคนโกง
พี่ทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์ ใช่ไหม
เฮ้ยระเบิดมา
ไอ้บอล ไอ้บอล ไม่ใช่เปิด
ไอ ไอบอลได้นะแต่ยังไม่ไม่ใช่ระเบิดอะ
ตรง
โอ้โหเพียบเลย แล้วคือเพื่อนตายเลยเพื่อนน่าจะเห็นแล้วว่าเราเล่นปืนอะไรอะ
พี่พี่ ไม่เหลือ
โอ้โห เออแล้วคือเล่นระยะใกล้ไม่ได้ไงมันถือลูกซองอะ เกาะก็ไม่ได้ซื้อนะ
คือ คือ ยังสอบไม่ได้เลย
ไม่อยู่สามตัวเลย จะไหวปะเนี่ย อุ้ย ว่าจะเจอตึงสักหน่อย
พี่เราเอาจริงเลยไหมพี่เอาจริงเลยไหม
ไม่ไม่ต้องรอนี่ก่อนต้องรอให้มันได้สามก่อนอะ ถ้าเกิดเราเล่นเอาจริงมันก็ชนะแล้วเนี่ยแต่นี่คือใช้ปืนพกก่อนเนี่ย
เราอ่อนไม่จริงทำไมพี่
ก็นี่ไงอ่อนด้วยการใช้ปืนพกเนี่ย มันอยู่ใกล้ๆอุ้ย มันเอาพี่ละ
แล้วแล้ว โอ๊คเส้นหน่อยโอ๊ค
ไม่ไม่อ่อนอ่อนให้มันก่อน เดี๋ยวมันไม่หนุก เปิดหัว damage เข้าแค่เก้าจุดเก้าอ่ะไม่ตาย
พี่ เรา เราเอา
อุ้ยแรกเลย เนี่ยเนี่ยใช้
พี่
ใช้ปืนพกอีกเกมอะถ้าเกิดแพ้ก็ใช้ปืนจริงเลยโอ้โหขนาดปืนพกฆ่าได้ทั้งสามตัวเนี่ย <laughs> คือพวกมันไม่เอาอะไรเลยอะ
ใช้ระเบิดพี่ใช้ระเบิด
ชัดหรือเปล่า
ขอ ขอขอใช้สักอันได้ไหมสักลูก
ไม่ มันไม่ใช่คอนเทนต์นี่แบบนั้นอะคือเพื่อนดันแล้วนะ อุ้ยเขาหัว อุ้ย จังหวะนี้ก็ดันเลยสิครับ อุ้ยแล้วมันตึงด้วยไง มาเกมหน้าเอาจริงแล้ว
พี่ขนม
เอ้ยเอ้ยเต้นด้วยมันไหวเดี๋ยวซ้ำศพเลย
ได้อยู่ เรา จริงนะพี่
ใช่ใช่เอาจริงเลย
ได้ทนายสองคนเลยเหรอพี่
ใช่ช่วงนี้ฝึกสไนอยู่ด้วย
โอ้โห โอ้โห มีแบบทนายทั้งเกมแล้ว หนักทั้งเกมวะ
อุ้ย
ลงปุ๊บแล้ว
แล้วคือสไนสองกระบอกไม่โดนเลยอะ
เปิด เลย
เฮ้ยมันก็มันก็มันก็ตึงเกิน
คือตัวนั้นน่ะเปิดวงอะ เสียงนั้นมีเปิดวง ได้เปิดวงไหน
อุ้ย มาเล่นสไนด้วยเนี่ย
เอ้ย ปัดนะ
คิวคูลดาวอยู่ เฮ้ยจะไหวไหมเนี่ย
ไม่น่าไหว
ใช่พี่ต้องหาปืนชาร์จละ เฮ้ยเฮ้ยไหวอยู่ เฮ้ยไปอยู่ขอเต้นได้เปล่า
เออไปเต้นเลยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมรอให้
เอ้า
นั่นนั่นนะ
เอ้า
ไม่เลยนะ
ไปยิงอะ หายิงเลยยิงเลย <coughs> ปล่อยให้มันได้ใจไปนานแล้ว
ไม่ได้ใจเลยนะ
อ้าว
พี่
มาไม่เล่นมาแล้วสไนเนี่ยไม่ฝึกมาแล้ว คือถ้าถ้าเกิดเราจริงมันก็สู้ไม่ได้เนี่ย
อ่อนให้เราก็น่าจะสี่ศูนย์นะ
โอ้โห
น่าจะขอประมาณสี่ศูนย์นะหมายถึงเราศูนย์
อันนี้มันเล่นระเบิดด้วยไง เดี๋ยวโดนเลี้ยงกลับ อ๋อไม่โดนด้วย ไปไหนหมดวะ แตก
แล้ว ผมนี่เลย
เฮ้ยมันอยู่ไหนอะ
ฟังโผล่เหรอ
เอ้ยเจาะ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 
โอเค สวย
โอ้ย
เอ็กมัน
เป็นไง
ต่อต่อ นี่ขนาดแบบ สามเราอ่อนให้เขาแต่เราได้สองแบบนี้
โอ้โห <laughs> คิดว่าจะได้ไอ้นี่ไงคิดว่าจะได้ศูนย์สามก่อนอะ หัวแตก หัวแตก
แล้วหัวเราจะชนะอีกแล้วเหรอพี่
เอ้า อะไรเนี่ย
ใครนะ
อ้าวเฮ้ย ไปไหนแล้ววะ ชุบได้เปล่าอะคานคานคานมาดิ เอ้าเอ้ยมันน่าจะเอาจริงอะเนี่ยเอ้ยมันน่าจะเอาจริงละ
โอ้พี่ เราห้ามแพ้ แพ้เราเป็นไร ห้ามแพ้นะพี่
ไม่แพ้อยู่แล้ว
เอาได้ยันหัว ยันหัวคมคม พี่เอาลงช็อตตรงนั้นที่พี่ตายอ่ะ
เฮ้ยมันโดดยิงว่ะ
อะไรพี่ จะโดดยิง ยิงสักคนนะไอ้หนู เอ้ย
ขึ้นมามันจะมี
ปล่อยให้มาสามเลยมันพี่ออกวิ่งออกแล้วกู
อะไรของมันเนี่ยขนาดลุมเนี่ย
สายระวัง นั่นนั่น
อุ้ยตั้งไอ้วอลไม่ทัน
นั่น
ดาว อะไรเนี่ย ขนาดปืนพกอะเนี่ย
ระเบิดระเบิดใครถือของไม่รู้ ระเบิดเฉย ไม่ใคร
เอ้าตายเลยเหรอ
ถือ ชุบได้
ชุบได้ไหมฮะ
ได้พี่
ชุบได้เหรอ
ได้ชุบพี่มาชุบเลย มามันมามันมาตอนเช้า ระวังระวังตัวนี้ไม่โผล่ ไม่พกไม่พก ไม่พกไม่พกเฮ้ย
เฮ้ยเต้นดิอ้าวอ๋อ
ไม่ให้มัน
อะไรวะเนี่ยแค่ปืน
เฮ้ยพี่เดี๋ยววิ่งออกแล้วงงพี่ว่าวิ่งออกแล้วงง
ไม่ก็เล่นไปถ้าเกิดปืนพกชนะก็คือเราโหดมากเลยอะ
ไม่ได้ด้วย
คือจะตายอีกแล้วเมื่อกี้เปิดหัวไปแล้ว เอามาเล่นปืนพกตามเราเนี่ย
ชนะ
มันเล่นปืนพกตามเราด้วย
เฮ้ยพี่กระสุนจะหมด
เอ้ยตัวอยู่ไหนวะ
เฮ้ยไอ้ขอขอขอ
อยู่ด้านล่างเหรอ เฮ้ยแล้วเพื่อนไปต่อยด้วยเพื่อนต่อย เพื่อนต่อย <laughs> เออ โอ้โห damage สามพันเลยอะ <laughs> damage พี่สามพันเลยขนาดใช้แค่ปืนพกอะ
คลิปเลยเหรอ
ปิดเลย
พี่ปิดคลิปเลยเหรอ
ปิดดิเขาจะได้รู้ว่ามันจบคลิปแล้ว
ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง PITI ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า
โลก
เจอกัน บ๊ายบุย
เฮ้ยมีแต่บายบาย
<laughs> เอา
เจอกันครับ